สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะวันนี้มากับนี่เลยค่ะกุหลาบ กุหลาบที่แสนสวย เห็นไหมคะกุหลาบ คุณยายซื้อกุหลาบมาปักแจกันมาถวายพ่อร.5ทีนี้การปัก กุหลาบเราจะทำยังไงให้อยู่ ครบอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งคุณยายจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งคุณยายซื้อมาแค่นี้แหละค่ะ2 กรัม ตอนนี้กุหลาบถูกมากกรัมละ10 บาท เนี่ยค่ะกรัมหนึ่งอย่างเงี้ย10 บาท4 ดอก10 บาท บางทีก็5 ดอก ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะในวันนี้คุณยายจะปัก คุณยายมีเคล็ดลับวิธีทำให้ดอกกุหลาบอยู่ได้เป็นอาทิตย์หรือครึ่งเดือน โดยที่ กลีบไม่ร่วงดอกไม่บานและยังอยู่คงทนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีของคุณยายนะคะว่าคุณยายจะทำแบบไหนให้กุหลาบได้อยู่เป็นอาทิตย์ มาดูกันนะคะประการแรกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะคุณยายจะใช้น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำเย็นใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราใส่น้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็ใช้นี่เลยค่ะ อันนี้ใครๆก็ใช้ได้นะคะอันนี้ไม่ ได้สปอนเซอร์นะคะแต่คุณยายใช้ของคุณยายมานานแล้วค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะเนี่ย3 ซองอันนี้5 บาทคุณยายใช้ใส่ลงไป นิดเดียวนะคะเพื่อนๆใส่นิดเดียวอย่าใส่เยอะแล้วก็เก็บไว้ อันนี้เราสามารถไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะคะเนี่ย ก็คนคนให้เขาละลาย ต้องเป็นน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆถ้าไม่น้ำเย็นแล้วจะไม่ ดอกกุหลาบจะเหี่ยวหลังจากนั้นเราก็จัดของเราเลยค่ะวางระดับ เล็ดใบออกเพื่อความสวยงาม คุณยายจะไม่ตัดออกนะคะจะปักแบบนี้ละค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า1 อาทิตย์เนี่ยกุหลาบของคุณยายจะเหี่ยวไหม สไตล์ใครสไตล์มันนะคะคุณยายไม่ต้องเอาความสวยงามอะไรมากมายเอาแค่ เนี่ยค่ะ เอาง่ายๆสไตล์คุณยายค่ะ1 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆเรามาดูกันว่า กุหลาบสไตล์คุณยายเนี่ย ที่ไหว้พ่อร.5ถวาย1 อาทิตย์เนี่ยจะ เป็นแบบไหนมั่งจะแตกยอดหรือว่า <laughs> จะกลีบร่วง ไม่ต้องอะไรมากค่ะสไตล์คุณยายแค่นี้ละค่ะ ง่ายๆสไตล์คุณยายนะคะ เราแช่เขาไว้อย่างนี้ละค่ะ แช่ไว้1 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ1 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากุหลาบ กลีบจะโรยไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ กุหลาบคุณยายจัดให้สวยได้แค่นี้ละค่ะฝีมือคุณยายเรื่องความสวยงามไม่ต้องพูดถึงค่ะ เอาความทนไว้ก่อน เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วธรรมชาติเดี๋ยว1 อาทิตย์เรามาดูกันนะคะว่ากุหลาบของคุณยายจะร่วงโรยไหม ค่ะ1 อาทิตย์นะคะ นี่นะคะนี่5 วันแล้วนะคะเห็นไหมคะคุณยายยกลงมาจากห้องข้างบนห้องพระมันมืดก็เลยต้องลงมาถ่ายข้างล่างเห็นไหมคะความสดชื่นยังอยู่เห็นไหมคะเพื่อน นี่ค่ะยายจะหมุนก็ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะความสดชื่นกลีบก็อาจจะดำนิดหน่อย แต่ความสดของเขายังโอเคเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ต้องเปลี่ยน อาทิตย์หนึ่งเราจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่ง ค่ะเห็นไหมคะคอเนี่ย ดูความสดชื่นของเขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะเราใส่ ใครมี อะไรนะเขาเรียกเป็นเม็ดๆเนี่ยยาแอสไพรินก็ได้นะคะหรือว่า ทำใจของคุณยายก็ได้ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ดอกเขายังสดชื่น ไม่มีกลิ่นเน่าด้วยนะคะ คุณยายจะหยิบให้ดู เห็นไหมคะ น้ำเขาไม่มีเน่า น้ำยังใสอยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อาทิตย์หนึ่ง ไม่ถึงอาทิตย์5-6 วัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่คุณยายก็จะเปลี่ยนให้ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนทีบางทีก็5-6 วันเปลี่ยนทีนี่แหละค่ะเห็นไหมคะใบเขาก็จะร่วงใบร่วง ไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมคะ คุณยายก็จะไว้อย่างนี้แต่คุณยายจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์ถวายท่านเนี่ยค่ะหรือว่าเราจะตั้งใครก็ได้ค่ะที่อยาก มีดอกไม้สวยงามสดชื่น ใส่แบบคุณยายเลยค่ะเอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณมากๆเลยค่ะ